สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า เวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนจ้าสวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้องจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่จนจ้าสุขภาพ สำคัญจ้าพี่น้องจ้า อยู่ดีมีสุขสวัสดีปีใหม่จ้าได้ยินเสียงพลุบ่จ้า บรรยากาศ หิมะตกจ้า พาพี่น้องออกมาเบิ่งไฟจ้า หนาวอยู่แต่ว่าก็อยากเห็นจ้าเบิ่งฟังนี่จ้าพี่น้องจ้านั่น หิมะตกหลายจ้ะพี่น้อง ขาวโพลนเลยจ้าพี่น้องจ้าน่ะ งามอยู่เด้อล่ะจ้า เป็นปีแรกของปีนี้จ้าพี่น้อง อยู่มาออกมาจุด พลุปีใหม่ทุกปีบ่เคยหิมะตก23ปี ที่หิมะตกในวันปีใหม่จ้า ตกหลายแล้วจ้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ ตกคักตกแน่พุ่นน่ะ พายุหิมะ ไปทางนี้ค่อยได้เห็นไฟแน่เนาะจ้ะ อู้นบ้านหลังนั้นที่บีอยู่จ้ะ ม่วนม่วนม่วน ชมหิมะไปด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า นี่ต้องอย่างนี้ ขันบ่ออกมาถ่ายตอนเที่ยงคืนนี่ ยามมื้อเช้าบ่แน่ฝนอาจสิตกจ้าก็สิบ่ได้เห็น สวยคักจ้ะนี่ นู่นทางภูเขา การจุดพลุก็สิลำบากเนาะจ้ะปกตินี่เพิ่นจุดพลุหลายหลายเด้อจ้ะเนี่ย จุดพลุปึ้งปังปึ้งปังละฟังพุ่น แต่ที่นี่หิมะมันตกเนาะจ้ะเนาะ อุ๊ย โอ้โหมาอย่างหนาเลยจ้ะ หิมะอย่างหนามาอย่างแรงจ้าพี่น้องจ้าลมกะลม หนาวกะหนาว อยากพาพี่น้องมาเบิ่งพลุแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นจุดเลยเดี๋ยวมีสิไปอีกฝั่งหนึ่งจ้า ให้ดูชัดๆตรงไฟจ้า อุ้ยมาแล้วมาแล้วนู่น กำลังว่าสิเข้าบ้านจ้า โอ้โห เดินกลับมาอีกเดินกลับมาอีกนี่จ้าเห็นบ่เนี่ย รอยเท้าของหวีเอง <laughs> ออกมาย่างอยู่ผู้เดียวแล้วจ้ะเนี่ยเอ้า คือเศร้าตกแล้วบัดเนี่ย พูนฟังพุ่นจ้ะ หมู่บ้านริมทะเล มองอยู่ไกลๆ คือสิจุดบ่ได้ดอกจ้าฟังทางนี้ เสียงดังปึ้งปังปึ้งปังอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยววีสิพาไปเบิ่งทางพุ่นจ้า โอ้โห ก่อนจะเข้าบ้านจ้าพี่น้องจ้าให้เบิ่งอีกแป๊บหนึ่งจ้าเนาะ ก่อนจะเข้าบ้าน บ่เห็นดอกจ้าไฟเห็นแต่หิมะนี่แหละจ้า ได้ยินแต่เสียงก็มีคนจุดอยู่เนาะจ้าเนาะ โอเคจ้าพี่น้องจ้า วีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้จ้าว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งพลุ กะบ่มีพลุที่เพิ่นจุดหลายเนาะ เกิดหิมะตก กะสิบ่สะดวกเนาะจ้ะเนาะ วีก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมก่อนสิไปวีก็ขอฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะปีใหม่แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อรวยๆปังๆกันทุกคนทำ YouTube ก็ให้ได้วิวหลักล้านเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย